สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ อยู่กับลูกอีสานคือเก่านะครับ มื้อนี้มากรีดยางนะครับผม มากรีดยางนะครับ เป็นงานครอบครัวนะครับ <laughs> มาซอยพ่อซอยแม่กรีดยางนะครับผม ก็กรีดได้ตั้งแต่มานะครับผม สำหรับลูกอีสานก็มาตั้งแต่วันที่ 20 นะครับ กลับมาฮอดไทยวันที่ 20 นะครับผม นี่ครับ บรรยากาศสวนยางข้างหลังนะครับผม กระต๊อบนะครับ <laughs> กระท่อม กระท่อม ต้นยางก็ต้นบ่ใหญ่ดอกครับผม นี่นะครับ อันนี้สองมีดแล้วนะครับ สองมีด บางต้นมันก็บ่เต็มนะครับ แต่ต้นใหญ่ๆก็เต็มนะครับ สถานการณ์ในประเทศอิสราเอลตอนนี้นะครับผม หมู่ผมอยู่ภาคเหนือนะครับ ติดกับซีเรียแล้วก็เลบานอนนะครับ สถานการณ์นะครับ ก็บ่ได้มีอิหยัง แต่ว่าก็ได้ยินเสียงปืนอยู่นะครับ ได้ยินเสียงปืน แล้วก็ได้ยินเสียง แล้วก็มีการยิงจรวดอยู่นะครับ ซึ่งหมู่ผมโทรมาบอกนะครับ ทางนายจ้าง ทางอิหยัง คนในหมู่บ้านเขาก็เริ่มนะครับ เริ่มแบบว่า เริ่มแบบใช้ชีวิตทั่วไปนะครับ ใช้ชีวิตประจำวันของเขานะครับ ร้านค้าอิหยังก็เปิดนะครับ คนก็เข้าออกปกตินะครับ ผมคิดว่านะครับ สถานการณ์อาจจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม สำหรับพี่น้องแรงงานไทยนะครับ ในประเทศอิสราเอลนะครับผม ที่ว่ากลับมาจากประเทศอิสราเอลนะครับ บ่แน่แล้วเฮาอาจจะได้กลับไปเฮ็ดงานเร็วๆนี้แหละครับ <laughs> อาจจะก่อนปีใหม่นะครับ คิดว่านะครับผม ผมนี่ก็อยากกลับแล้วนะครับ ผมอยู่บ้านก็บ่ค่อยมีรายได้ปานใดนะครับผม ตอนนี้ก็ถ้ารับเงินก่อนนะครับ เพื่อว่าเดินเรื่องเอกสงเอกสารอิหยังต่างๆนะครับผม ผมก็สิว่าสิขึ้นไปเฮ็ดงานอยู่แถวกรุงเทพฯนะครับ เฮ็ดงานรอนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังของแม่นะครับ แม่กับพ่อลาวปลูกนะครับผม ไปเลยครับ สวนยาง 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 สวนมันสำปะหลัง ครับผม อันนี้ก็คือไฮ่มันสำปะหลังนะครับ ของพ่อกับแม่ผมนะครับ ซึ่งลาวได้ปลูกอยู่เทิงภูพุ้นครับ ที่เห็นอยู่นั่นสวนยางเบิดเลยนะครับ หม่องนี้ปลูกยางบ่ได้นะครับ มันปลูกยางบ่ได้เพราะว่ามันเป็นดิน มันเป็นดินหินดานข้างล่างนะครับ เป็นดินหินนะครับ มันก็เลยปลูกอิหยังบ่ได้นะครับผม ก็ปลูกได้แต่มันนะครับ นี่แหละครับ บ่หลายดอกครับผม ประมาณ 8 ไร่นะครับ ประมาณ 8 ไร่ 9 ไร่นะครับ สวนยางนี่ประมาณ 10 ไร่นะครับ อยู่เทิงภูเลยเด้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับผม ปลูกแซมๆ เอานะครับ หม่องใดปลูกได้ก็ปลูกนะครับผม นี่ ช่วงนี้ก็กรีดยางซอยผู้เฒ่านะครับ อยู่บ้านนี่แหละครับผม นี่นะครับ แบบว่าหม่องนี้เคยปลูกต้นยางแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นหินนะครับ มันเป็นหินข้างล่างนะครับ หินดานนะครับ มันเลยปลูกบ่ได้ ปลูกใหญ่มาส่ำๆ หนึ่งเลยหัวไปนี่ครับ มันก็ตายเบิดนะครับ ราคามันสำปะหลังนะครับ ผมไปเบิ่งมาเมื่อวานนะครับ บ่ได้ขายแบบวัดแปลงนะครับผม ขายแบบราคาทั่วไปนะครับ ก็คือ 3 บาท 45 สตางค์นะครับ 3 บาท 45 สตางค์นะครับ ราคาดีนะครับช่วงนี้ ครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ไฮ่นะครับ บรรยากาศอยู่ไฮ่ นี่สวนยางนะครับ สวนยางของพ่อกับแม่นะครับ นี่ครับ กรีดยางนะครับ อันนี้คือข้ามเขาไปสองสามลูกนะครับ ประมาณสามลูกนะครับ ผมเคยไปอยู่นะครับ ข้ามเขาไปประมาณสามลูกก็สิฮอดแบบบ้านประเทศเขมรนะครับ ทางนี้เป็นป่านะครับ ป่าสงวนนะครับ ป่าสงวนเบิดเลย แต่หม่องนี้นะครับ เป็นสวนยางนะครับ นี่ หม่องใต้นี่นะครับ สวนยางนะครับผม ข้ามไปฝั่งพุ้นนะครับ ลูกหนึ่ง สองลูก สาม หรือสี่นี่แหละครับ ก็จะเป็นประเทศเขมรนะครับผม ประเทศเขมรก็จะอยู่ต่ำนะครับ ต่ำกว่าของเฮานะครับผม บรรยากาศนะครับ สวนยางพารา ราคายางพารานะครับ ซุมื้อนี้เป็นยางก้อนนะครับ ยางถ้วยนะครับ ผมก็ขายอาทิตย์หว่างยานี้นะครับ 25.25 สตางค์นะครับ 25 บาทจุด 25 นะครับ ราคาลงนะครับผม เวลาลง ลงละทีละ 2 บาท 3 บาทนะครับ แต่เวลาขึ้นนี่ขึ้นเทื่อละ 10 สตางค์นะครับ <laughs> แย่ แย่นะครับ แบบนี้ เศรษฐกิจแย่ เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องครับ เกรียดเทื่อละสองหน้าเลยครับ นี่ นี่ข้างล่างหนึ่ง เทิงอีกหนึ่งนะครับผม จัดไปเลย สวนยางก็สิฮกๆ แน่นะครับ ครับผม พาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะสวน <laughs> ลูกอีสานจักสิถ่ายหยังให้เบิ่งนะครับ ก็สิอัปเดตการใช้ชีวิตแต่ละมื้อไปให้เบิ่งนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนานะครับ ว่าให้เหตุการณ์มันสงบเร็วๆ นะครับ เพราะว่าลูกอีสานก็เบื่อๆ เซ็งๆ กับการอยู่บ้านแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าเฮาอยู่พุ้นเฮาเฮ็ดงานทุกมื้อเนาะครับเนาะ เฮาเคยเฮ็ดงานแบบได้เงินเด้อ ได้เงินหลายๆ จั่งซี้นะครับ ต่อเดือน แล้วบัดนี้เฮามาอยู่บ้านนะครับ ก็คือกับเฮาเริ่มใหม่เลยนะครับ เพราะว่าของผมเองนะครับ ผมเองไปเฮ็ดงาน มันก็บ่ทันได้จ่ายหนี้จ่ายหยังเลยนะครับ ไปเฮ็ดงานได้แป๊บเดียวนะครับผม เอา โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้ามีหยังใหม่ๆ ผมจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หอบเลยนะครับ ย่างเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ